ข้าพเจ้าจะขอลาน้ำมันที่โปเต กับแสงอาทิตย์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ฟังโนราหนูได้ยินไหมเนี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ ติ ติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาสมณสัมปันโนสุตโกโยอนุตตโรสาเนวมนุษย์ ทาวันพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสานทิติโก กาปาลิโกโออมติโกสัจจะธัมเมปัสสโยยินโยติ ขอเชิญเทพเทวดาเพชร ขอเชิญเทพเทวดาเทพเจ้าลงมาอยู่ตรงโซลงมาประชุมผู้ ขอเอาน้ำมัน เรียกข้านี้ ขอให้มารักษาคนให้หายที่เกี่ยวกับ เยอะหลัง ขอให้เจ้าที่จงเปิดตาทิพย์ กายทิพย์ ด้วยเถิด
หมอเสสั่งไม่มีเสสั่งไม่อะไรจะมีอ่ะ
เสสัมมังคลาวาจามิข้าพเจ้าขอ เอาน้ำมันนี้รักษาคนให้หายที่เกี่ยวกับ เยอะหลังคนชื่ออภินันทาโกขอให้ หายจากโรคนี้ไปเลย โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ผมบุญกุศลที่ผมทำมาชาติปัจจุบันนี้ขอให้สำเร็จผลด้วยเถิด แค่นี้จบ สังแควเคฟาดธรรมังเคฟาดสังฆังเคฟาดธรรมังเคฟาดสังฆังเคฟาดธรรมังเคฟาด สังฆังเคฟาดธรรมังเคฟาด
กูว่า หมอปลาสู้ไม่ได้อะเจอหมอเทวดาเข้าไป
ธรรมังเคฟาดสังฆังเคฟาดธรรมังเคฟาดเทพเทวดาทั้งหลายที่สถิต ตอนหน้าพระภูมิตอนหน้าของข้าพเจ้า ผมขอเปิดเนตร ตาทิพย์
เบิกเนตรด้วย
อยู่นิ่ง
อยู่นิ่งมึงอ่ะอยู่นิ่ง
อยู่นิ่ง
มึงอย่า อย่าขัดหมอเขา
กูจำได้เลย เยี่ยมหมดแล้ว
พิธีกำลังมา เรียกเทวดาอย่างเนี่ย
ได้เหรอ
มายัง
ชุมนุมเทวดาเรียกอย่าง
มายัง
แล้วสิ
นี่เขาเปิดลมปานอยู่
อย่าลืมปิดด้วยนะ โอ้กูว่าหายขาดแน่อาจารย์ จริง
กลัวจะเดินไม่ได้
มันเดินได้แน่
ๆวันนี้กูวิ่ง20 กิโลเลยไอ้หมอคึกเลย
เส้นเนี่ย ไม่รู้ว่า เส้นก็เส้นข้าจาก เนี่ย
เออ
เส้นมาทางตรง
อ้อมได้ไหม อ้อมได้ไหม
ไม่ ผิด มึงอะขาดจังหวะจริงๆอะ เดี๋ยวกูจะทำให้เดินไม่ได้
เอ้ยอย่าให้ตึง
ให้กันแนะนำเขาจะพี่ฟังผมก่อน
เออ
หมอวิจารณ์
มึงดูของขลังหมอก็รู้แล้วเต็มคอ ตอนไอ้หมอตอนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ยกำลังทำอะไร
โอ้สูตรไหนนะ เบาหน่อยได้ไหมหมอ
เบาไม่ได้
เบาเบาหน่อย
นี่คนนวดนะเขามาให้เบา
เบาหน่อยกูเจ็บ เบาหน่อย
โอ้ยแขนสั่นเลยยกอ่ะ หมอกูไม่ต้องยกนะกูเอาเผาเผาพอไอ้สัตว์
มีพัดลมไหม พัดลมไหมหมอเหงื่อแตกเลย
หมอเลือดแตกได้คนเลือดแตก
โอ้เบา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 พอกันพอโอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวสิเนี่ย
หมอกันนวดเบาๆนิ่ม
ตังบัน
น้ำมันร้อนมาก
โต จะ
เธอเนี่ย
กาเมตโยเก ปิตตะ ปัตตะเค กันติเค ริมา เน ทิเกตะเคตุกาเมตยุหะสหเท เตจะคุม ให้ เต ตุ มาตะจังอุเทวะ
ใช้เลยน้ำมันมีอ่ะ
หา ตะขัง
แต่ทีนี้
คา
อุ้ยร้อนเลยน้ำมันพอลงไป
ภา ติ
มันตัดแดงเอาวะ
ตา
<laughs> ไม่ใช่พิธีพิธีพิธี
เอ
อ๋อ
นังปุญญาตนัง
บอกครูบาอาจารย์ผมน้ำมันให้ทาให้ว่าให้ที่
สา ธ โต วิธินัง ตุ มาปกา โลยามพัทานตา อามาปกากา โลมะยามพัทานตา
เสียงสั่นตลอด
อามาปกา
ลูกคอ
โล
หมอนกหมอนกก็หมอนก
ยามพัทาน ตา
หมอนกก็หมอนก
มุตวะมณีตามณีตาปะทัง
มีอาชีพแล้ว
ตา
โอ้โห ลูกรอดแล้วมีอาชีพแล้ว
ตัง ปิตังมณิตัง หิตังปะทัง ตุ เคกาเมตะโยเกวิหิตตะตะเค